มองข้างหน้าด้วย เออ มาสิตกพงหญ้าแหละฮัน ขยับออกมาจากหญ้านิดนึงลูก เออ โอ้โห จะไปถึงปั่นจักรยานไปปั่นไปถึงจักรยานใหญ่เลยเหรอ ดูดูดู อ่า บ่ได้ยิน กำลังถ่ายคลิปอยู่ ทำไมไม่ปรับเกียร์ล่ะลูก เออ มองข้างหน้า อย่าให้มัน อย่าให้มันติดหญ้าเกินไป เออ นั่นแหละ เออ มองดูข้างหน้านะเห็นไหมมันจะตกไหลทางอ่ะ ปั่นตรงเส้นขาวครับ เออ นั่นแหละ ปั่นเหมือนคุณพ่ออ่ะ เออ ไม่ต้องไปชิดมาก ชิดมากเดี๋ยวมันจะตกไหลทาง อ่ะ ปั่นเร็วๆพ่อไปแล้ว วิต้องปรับบอขึ้นให้เราอีก เหนื่อยหรือยัง ปั่นไปปั่นไปถึงจักรยานใหญ่เลย เป็นไร?